สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Soundless นะครับ วันนี้ลูกค้าได้นำรถ Honda CR-V คันนี้นะครับ มาเปลี่ยน ยางกระดูกงูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูยางเดิมลูกค้าว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นยางเดิมของลูกค้านะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่านวมมันจะแบนลงไปอย่างนี้ นี่แบนลงไปมากนะครับ แล้วก็จะเสื่อมสภาพลงไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราทดสอบดูครับ เราใช้กระดาษนะครับ นี่ ทดสอบยางเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ เราปิดประตูสนิทนะครับ ลองดึงครับ ดึงได้ง่ายเลยนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวลองอีกรอบนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยางจากทางร้านเรานะครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่านวม ใจนะครับ อยู่ตามตัวยางทั่วทั่วตัวยางเลยนะครับ จะทำให้สามารถปิดประตูได้สนิทมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราทดสอบนะครับ เราใช้กระดาษนะครับ นี่นะครับ ปิดประตูสนิทนะครับ ลองดึงครับ เห็นได้ชัดนะครับ ว่าดึงออกยากนะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบนะครับ ดูนะครับ นี่ครับดึงออกยากนะครับ ทางร้านจึงรับประกันได้ว่ายางจากทางร้านนะครับ สามารถกันลมกันเสียงกันกลิ่นได้ดีนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจจะมาเปลี่ยนยางกระดูกงูแบบนี้นะครับ ร้านเราก็อยู่ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9นะครับ หรือว่าสามารถติดต่อผ่านทาง Soundless เราได้เลยนะครับ